นะ ซึ่งถ้า ที่พระเจ้าตรัสสังโยชน์ห้าสิ้นเนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามี ที่พระเจ้าตรัสสังโยชน์ห้าสิ้นเนี่ย เจ็ดแบบ ก่อนตายสองแบบและหลังจากตายแล้วห้าแบบ ในห้าแบบเนี่ยปรินิพพานสี่แบบเลยนะ แล้วอินทรีย์อ่อนที่สุดคือเป็น อุทธังโสโตอกนิฏฐคามี ก็คือไปเป็น อนาคามีผู้ละสังโยชน์ห้าได้ อยู่ในชั้นสุทธาวาสชั้นที่ห้าคือชั้นอกนิฏฐา นะ ก็อายุประมาณห้าร้อยถึงสองหมื่นกัปอยู่ในระหว่างนี้ เมื่อกายแตกทำลายเนี่ยจะปรินิพพาน นะ อันนี้พวกสี่พวกแรกก็คือเป็นพวกอันตราปรินิพพายี คือปรินิพพานในระหว่างถ้าเขาอินทรีย์แก่กล้ามาก ระหว่างที่ สัตว์จะไปยึดจิตดวงใหม่ต่อไปเนี่ย ก็จะปรินิพพานที่เปรียบเหมือนสะเก็ดไฟที่ ของช่างตีเหล็กร้อน พระศาสดาบอกว่าพอตีเหล็กร้อนไปเนี่ย สะเก็ดไฟก็ปลิวไป ระหว่างลอยกลางอากาศเนี่ยสะเก็ดไฟดับ นะ อันนี้จะเรียกอันตราปรินิพพายี อีกพวกหนึ่งเป็นอุปหัจจะอินทรีย์อ่อนลงมาอีก ก็คือสะเก็ดไฟปลิวตกลงไปกระทบพื้นแล้วก็ดับ เนี่ย อุปหัจจะแปลว่ากระทบ นะปรินิพพายี ก็คือปรินิพพานเมื่อกระทบ สัตว์ยึดจิตและจิตไปตั้งในผืนนา ในอารมณ์ พอตั้งปุ๊บ เข้าใจว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนปล่อยวาง ปรินิพพาน นะ อีกพวกหนึ่งก็คืออสังขาระ ปรินิพพายี ก็อยู่ที่ว่า คนก่อนตายเนี่ยเข้าปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานได้หรือเปล่า ถ้าเข้าได้จะเป็นพวกนี้ พวกอสังขาระ พวกที่ปรินิพพานโดยที่ทำสมาธิได้ตั้งแต่ปฐมฌานขึ้นไป อีกพวกหนึ่งเป็นพวกสสังขาระปรินิพพายี คือพวกนี้ทำสมาธิไม่ได้แต่อยู่กับลมหายใจได้ เข้าออกเข้าออก เห็นการเกิดดับ นะ พวกนี้ เข้าปฐมฌานไม่ได้แต่ก็ปรินิพพาน อสังขาระเนี่ยเปรียบเหมือนสะเก็ดไฟที่ปลิวตกลงไปที่ผืนนาแล้วก่อให้เกิด ควันเกิดเปลวไฟลุกไหม้กองไม้กองหญ้าหย่อมเล็กๆแล้วก็ดับไป แต่สสังขาระนี่ก็คือลุกไหม้กองหญ้ากองไม้ใหญ่ขึ้นมาอีก แล้วก็ดับ คือปรินิพพาน งั้นในห้าพวกเนี่ย โอกาสที่จะปรินิพพานคือสี่ อินทรีย์อ่อนที่สุดเป็นพวกที่ห้าอุตตังโสโตอกนิฏฐคามีนะ อย่างอื่นไม่มีละ พอพระเจ้าบอกว่าใครที่ละสังโยชน์ห้าไม่ได้จะละได้ ใครที่เคยละสังโยชน์ห้าได้แล้วจะได้อรหันต์เลย นะ อันนี้ก็คืออานิสงส์ของการ ได้ยินได้ฟังคำตถาคต นะก่อนสิ้นชีวิต หรือการใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมะในกาละอันควร นะ ได้ยินได้ฟังเนี่ย นะ ก็คือได้ฟังต่อหน้าพระศาสดาโดยตรง ตอนนี้เราไม่มีโอกาสเจอพระศาสดาแล้ว ท่านปรินิพพานแล้วข้อหนึ่งก็จบไป ข้อที่สองคือ เขาไม่ได้เห็นตถาคต แต่ได้เห็นสาวกของตถาคต สาวกของตถาคตแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิง นะ สังโยชน์ห้าที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้น เดิมสังโยชน์ห้าไม่สิ้นคือปุถุชนนั่นเอง นะสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำนะ นั้นสังโยชน์เนี่ยมีสิบเบื้องสูงห้าเบื้องต่ำห้า เบื้องต่ำยังละไม่ได้ก็คือมีเต็มครบสิบ ก็คือปุถุชนนั่นเองนะ ก็สามารถที่จะละได้ครึ่งหนึ่งเลย นะ ก็สามารถเป็นอริยบุคคลได้ถึงขั้นที่สาม นะ เป็นผู้ สิ้นสังโยชน์ห้า นะ อันนี้ก็คืออานิสงส์ส่วนข้อที่สามก็คือ ใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมะในกาละอันควร นะ นั้นคำของตถาคตเขาสามารถทรงจำได้ ละลึกได้ช่วงใกล้ตาย แล้วก็ใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมะนั้น นะ เราท่องปฏิจจสมุปบาทเข้าไปเนี่ย นะ ตัว คนใกล้ตายก็จะ เอาไปใคร่ครวญละ นะ กำลังตอนนี้ก็เยอะ แต่ถ้าเขาไม่ได้ยินได้ฟังแต่เขาเคยทรงจำได้มาก่อน แล้วเขาระลึกได้แล้วเขาใคร่ครวญ ตรงนี้ก็ทำให้เขาหลุดพ้นได้ ซึ่งข้อที่สามเนี่ยเป็นการพึ่งตนเอง ไม่ต้องพึ่งคนอื่นที่มาคอยอ่านให้ฟัง นะหรือมาเปิดลำโพงให้ฟัง นะ นี่ถ้าเราพึ่งตนเองได้เนี่ยก็คือจะดีที่สุด นะ เราไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่ ตายในห้องน้ำตายในห้องนอน นอนบนเตียงหลับตายตื่นเช้ามาญาติพี่น้องก็ยังไม่รู้ นะ ตายกลางถนนเครื่องบินระเบิดเครื่องบินตกนะรถชน ไม่มีโอกาสที่ใครจะมาเปิดให้เราฟัง และเราก็เลือกเวลาตายไม่ได้ด้วย นะ ดังนั้น เราก็เลย พยายามให้ พวกเราทั้งหลายเนี่ย ทรงจำให้ได้ ปฏิจจสุบาทแห่งการใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมะคืออะไร อะไรคือธรรมอันเป็นเหตุ ให้เกิดขึ้นแห่งธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ คือการใคร่ครวญธรรม พระองค์บอกการทรงจำ เป็นธรรมมีอุปการะมาก ต่อการใคร่ครวญธรรม ถ้าการทรงจำไม่มีการใคร่ครวญธรรมจะไม่มีไม่เกิดขึ้น ดังนั้นเราจะเห็นได้ที่เห็นแน่ๆคือสองแง่มุม แง่มุมหนึ่งเนี่ย เราเคยใคร่ครวญธรรมะกัน แต่เป็นการใคร่ครวญแบบปรุงแต่ง ซึ่งจริงๆแล้วถ้าดูปฏิจจสมุปบาทแห่งการใคร่ครวญธรรมเนี่ย มันเกิดมาจากการทรงจำ และการทรงจำเกิดมาจากการฟัง นะ ดังนั้นการฟังธรรมพระองค์จึงตรัสว่าเป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการทรงจำ การทรงจำเป็นธรรมะมีอุปการะมากต่อการใคร่ครวญธรรม การใคร่ครวญธรรมเป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการที่ธรรมทั้งหลายจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ นะฉันทะจึงจะเกิดขึ้น อืมอย่างนี้ ฉันทะความพอใจความศรัทธาจะเกิดขึ้น ตามมา อันนี้เป็นความพอใจเป็นศรัทธาที่ลึกซึ้งขึ้นละปราณีตขึ้นละละเอียดขึ้น ไม่ใช่ศรัทธาแบบฉาบฉวยได้ยินเขาฟังมาโอ้ ภิกขุรูปนี้เก่ง อ้าวแห่กันมา ไม่ใช่แค่นั้นนะหรือเห็นแค่ภาพโอเขา สงบเรียบร้อยดีน่าศรัทธา ไม่ใช่แค่นั้นละเป็นการได้ฟังเนื้อธรรมละแล้วเอามาใคร่ครวญละแล้วเห็นจริงตามนั้นนี่เป็นศรัทธาสูงขึ้นอีกระดับหนึ่ง และถ้าศรัทธาช่วงนี้เกิดช่วงนี้ใคร่ครวญตรงนี้ในเวลาใกล้ตาย สังโยชน์ห้าสิ้น นะนี่ นี่เป็นอานิสงส์ของการเสพครบอนุสาสนีปาฏิ